กระดึ๊บอะไร
มึงเหยียบมันทำไมอ่ะ
กูเหยียบอะไรกูเหยียบอะไรอ่ะเขาเหยียบอะไร
มึงเหยียบแมว
กูไม่ได้เหยียบ
ทำไมมึงไม่ชอบไปดูมันอ่ะมันจะตายไหมน่ะ ทำไมไม่บอกว่าไม่หาหมอ
กูไม่ได้เหยียบเขาไม่ได้เหยียบ
กูเห็นรถมันกระดึบกระดึบนะ
มันไม่ได้กระดึบกระดึบ
มันไม่รู้มันไม่รู้
โอ้ยไม่ได้เหยียบเข้าใจไหมนี่ ไม่ได้เหยียบมันเข้าใจไหมว่ากูไม่ได้เหยียบ
ไม่รู้มันกระดึบกระดึบนะ
มันไม่ได้กระดึบกระดึบเขาจอดฟัง
มันไม่ได้กระดึบ เขาจอด
เขาเบรกแล้วให้มันเดินผ่านไปเขาไม่ได้เหยียบมัน
มันกระดึบกระดึบ
ก็เงาแมวไงมันกระดึบมันไม่ได้กระดึบกระดึบมึงเมาแล้วมึงมันไม่ได้กระดึบไงเข้าใจปะ
ทำไมไม่ชอบไปดูมันเนี่ย มันนอนยังไม่ก็ไม่รู้
โอ๊ ยก็มันไม่ได้เหยียบแล้วกูจะจอดทำไม
โอ้สงสารมันนะ
เออก็กูไม่ได้เหยียบไงแล้วกูจะจอดทำไม สงสารเข้าใจ
มันกระดึบกระดึบนะ หนู ไม่เห็นหนูสงสารแมว หนูสงสารแมว พี่บอกว่าไม่เอาบอกไปแล้วหรอ
ไม่ได้เหยียบ ฟังเนี่ยตั้งสติแล้วฟัง ไม่ได้เหยียบเข้าใจไหม ว่าไม่ได้เหยียบมันไม่ได้ตายมันเดินผ่านรถ
มันกระดึบกระดึบนะ
มึงจะได้ยินเสียงเนี่ยมึงเห็นรถมึงจะได้ยินเสียงได้ไง เป็นเพราะว่าเมาไงเป็นเพราะว่าเมาแล้วเกือบเหยียบไงแต่ไม่ได้เหยียบไง
ไม่ได้เมา เสียว
นี่ฟัง ฟัง ไม่ได้เหยียบมันไม่ได้ตายเดี๋ยวพาไปดูเอาไหม
มันจะไปดูแมว
เออพาไปดู
มันจะโดนเหยียบไม่รู้จะแบบว่าไม่หาหมอ มันจะกระดึบกระดึบนะไม่ได้เหยียบน้ำกระดูกมันแล้วกระดูกมันก็หัก จะมาไม่หาหมอ อีกอ่ะ จะมาไม่หาหมอ
ก็มันไม่ได้โดนเหยียบจะพาไปหาหมอทำไม
อย่างอะไรกระดึบกระดึบ
ไม่
อย่างนี้กระดึบกระดึบอ่ะ แมวมันเดินโซ่มันมาหน่อยอย่ามาเดิมมาเดิมมา
มันไม่ได้กระดึบกระดึบมันไม่มีอะไรกระดึบกระดึบเลยบ้าปะเนี่ย มันไม่ได้ตายตัวเองเข้าใจไหมมันไม่ได้ตาย
ไม่เมา ไม่บอกหนูไม่เยี่ยมแมว
เขาล้อเล่นว่าเขาเหยียบแต่ไม่ได้เหยียบ
แล้วหนูได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่มีเสียงมึงหูแว่วแล้วเติ้ล
หนูแมวเหรอเต้นแล้วมันกระดึบกระดึบ
มันไม่มีกระดึบกระดึบแล้วมึงเมาแล้วเมาแล้วเมาอย่างนี้ไม่ต้องคุยกันแล้ว
ไม่คุยกันแล้ว
ไม่คุย
ไม่คุย
เออ แค่นี้
แค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
จะไปดู